สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กับ Schedule วัน part ที่ สี่ กันแล้วนะ โอ้โห ก็ quest ตอนนี้บอกให้เราไปคุยกับเจ้าหน้าที่อสังหานะครับ แล้วก็ dealer cheap mech แล้วก็ช่างกลนะ แต่ว่าก่อนไปผมว่าผมขอปลูกก่อนดีกว่าวันนี้มีคนสั่ง Story Dunker นะครับเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ Story Strawberry Dunker นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะ ที่ได้จากการ mix ซึ่งมันได้ค่า addiction หนึ่งร้อย นะ แล้วคือเราจะเริ่มโปรเจกต์ครับ โปรเจกต์เมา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 เยาวชนของเรา ผมว่าปุ๋ยค่อยใส่ดีกว่าวะเราแบบว่าขี้เกียจละ มันไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะผมรู้สึกนะ มันได้บวกมานิดเดียวเอง แล้วก็ลูกค้ามันมี require quality require quality เมืองแรกก็ไม่ได้สูงนะ ยังเป็น low อยู่ผมว่าใส่ไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ งั้นเรายกเลิกการใส่ปุ๋ยครับ <laughs> เราเอาเวลาทำอย่างอื่นด้วยเสียเวลาเกินนะ สวัสดีฉันชื่อเลนะ เป็นเจ้าหน้าที่อสังหาริมทรัพย์ที่เยี่ยมที่สุดใน Highland Point เลยเพราะว่ามีคนเดียวไงล่ะเฮ้ยเฮียเอาเลยว่าแต่คุณขายอะไรบ้างอะขอดูหน่อย property หรอ สินทรัพย์หรอ โอ้ยคืออะไรอะไม่รู้อะ business หรอ laundromat อันนี้อาจจะเป็นซื้อที่นะ เหมือนที่เราไปซื้อซื้อห้องกับคุณหมิง ร้านขายรถเหรอเฮียซื้อรถได้ด้วยเหรอ ขอดูหน่อย มีรถอะไรบ้างอะชิดบ็อกเวเปอร์เวเปอร์นี่คือรถเฮียอะไรวะ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที เรามาทำ quest เฉยแล้วก็ mechanic นะครับ ช่างกลคุณยูโรเขาตีหรือไม่ ไม่ตาแดงยังอะพี่ คุยกับลุงเนลสันเลยจังหวะนี้ มันจะมีอาคารอิฐหลังใหญ่ๆ อยู่ข้างหลังร้านเหล้านะ ไปที่นั่นดูสิ ถ้านายหาทางเข้าไปได้จำเอาไว้ได้ว่าพวกเขาน่ะ จะมีของดีๆให้นายมากเลยล่ะ เราต้อง access to warehouse นะ warehouse เดี๋ยวไปตามหมุดกันครับ warehouse บ้านอยู่ไหน สวัสดีครับผม เออขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับผม โอ้ยบอสเล่าเรื่องของนายให้เราฟังแหละเข้ามาได้เลยหนุ่ม หก พี เอ็ม นะยังไม่เปิดนะครับ หก พี เอ็ม โอเคครับ เราต้องไปคุยกับ merchant พ่อค้าอาวุธเหรอ แล้วก็ The Fixer ผู้ซ่อมเหรอวะแปลว่าอะไรอ่ะเฮ้ยพ่อค้าอาวุธมีอะไรขายบ้างอ่ะโอ้ยกระทะไม้เบสบอลโอ้ยปืนไอ้เหี้ยยังปลดล็อกไม่ได้ครับ rank rank ยังไม่ถึงนะ ได้ครับเดี๋ยวผมมาอุดหนุนทีหลังออสการ์นะครับคนนี้ขายอะไรอ่ะอุ้ยขายของที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกอุ้ยนี่ไงรางไอ้พวกไฟอะไรแบบเนี้ยอุ้ยเราจะอัปเกรดผลิตภัณฑ์แล้วแล้วครับอืมเยี่ยมไปเลยนะผมว่าเคเคงี้แหละที่ต้องการเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาอุดหนุนครับเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนแปลงทีเดียวโอ้ยนายเป็นเด็กใหม่เหรอเออใช่ครับผมเยี่ยมฉันชื่อแมนนี่เออแต่ว่านายกำลังหาคนงานอยู่ใช่ไหมล่ะคุยฉันได้นะเออคนงานนี่จ้างราคามันไหนครับผมขึ้นอยู่กับว่านายต้องการทักษะแบบไหน คนทำความสะอาดคนแพ็คของหรือว่าจะพวกนี้จะถูกหน่อย แต่ว่าถ้าเป็น botanist จะแพงขึ้นมานิดนึงแล้วก็นักเคมีนี่คือจะแพงสุดๆเลยล่ะอุ้ยเราจะมีคนเพาะปลูกให้แล้วครับเชี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยเลยแล้วกันทั้งนั้น green crack เหรอ green crack เราไม่มีนะพี่เอาเป็นสตรอเบอรี่ไปแล้วกันห้าอัน green crack เรามีแหละแต่เราอยากขายเป็นสตรอเบอรี่เอ้ยเดี๋ยวให้ราคาผิดไอ้เหี้ยโอ้โหขาดทุนเลยกูพรุ่งนี้เดี๋ยวเราลองไปซื้อโกดังดีกว่าไหมเหมือนว่าจะมีโกดังนะครับตรงที่เจ้ากับเจ้าหน้าที่อสังหาเหมือนจะมีบอกอยู่ว่ามีโกดังเดี๋ยวเราจะลองไปซื้อโกดังครับแล้วเราลองขยายฐานการผลิตดูไม่รู้ว่าตังพอไหมนะผมไม่ได้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อุ้ยเราได้ dealer คนใหม่แล้วว่ะไอ้ที่คนแรกยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เลยทำไมต้องมาใส่ทีละสิบอันมึงใส่ยี่สิบอันไม่ได้เหรอถามจริงนะน้องชายไปครับคุยกับลุงเนลสันกันดีกว่าออสการ์จะขายทุกอย่างที่นายต้องการสำหรับผลิตยานะยาเม็ดเม็ดคืออะไรวะถ้าจะ ทำนายต้องมีซัพพลายเออร์ฉันไม่รู้จักซัพพลายเออร์ที่ขายพูเซโดเลยถ้างั้นก็นายต้องจัดการเองก็ล่ะน่าจะมีคนในเวสต์วิวที่สามารถจัดหาสิ่งที่นายต้องการได้นะโอเคครับแต่เราปลดล็อกไปแล้วนะเออโอ้โหต้องซื้อ lab oven ว่ะไอ้เหี้ยทำไมลุงมันใช้ตังค์เยอะจังวะกูยังไม่มีตังค์ขนาดนั้นครับลุงเอาน้ำหมดอดล้างตูดอย่างเงี้ยโอ้โหโอ้ยวันนี้ขายไปได้ สามพันว่ะรวยจัดสตรอเบอรี่ดังเคอร์ของเราเดอร์เคิลเดอร์เคิลอะไรไม่รู้อ่าสวัสดีครับทุกคนพอดีว่าเกิดเหตุสุดวิสัยนิดนึงนะเมื่อกี้ผมเล่นวันที่สองไปละแต่ว่าไฟล์มันแตกเออมันแบบภาพภาพมันแตกครับก็มาต่อวันที่สามแล้วกันเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะวันที่สองผมไปซื้อนี่มาผมไปซื้อโกดังมาครับอีตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นคือโกดังครับแล้วก็ตอนนี้ผมว่าจะเก็บตังค์อีกสักหน่อยเพื่อที่จะสร้างฐานการผลิตใหม่แล้วกันอ่าใช่แล้วก็จะไปโกดังใหม่กันเก็บเงินหนึ่งหมื่นครับไปทำโกดังเสียดายนะเมื่อวานทำอะไรเยอะเลยแต่ว่าภาพมันแตกครับเลยไม่ได้อยากเอามาให้คนอื่น <laughs> ดูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรำคาญกันนะคือแตกแบบแตกแตกเฮี้ยเลยนี่ครับแล้วก็นี่ผมไปซื้อ mixing station มาด้วยนะตอนแรกแม่งจะซื้อแค่สองอันมือลั่นสึกไปกดเพิ่มมาอีกเบิ้ลเป็นสองอันเป็นสามอันครับทีนี้โอ้โห บอกเลยว่า mix กันยับยับอะตรงเนี้ยไอ้โกดังอะผมไปดูมาละมันมีพนักงานแค่สามคนผม plan ว่าจะเอาเป็นพนักงานที่ mix ของแล้วก็ปลูกคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นเด็กเด็กส่งของอะไรเด็กไปหยิบของรับของครับใช่ประมาณนี้ผมว่า work work ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะจ้าง customer เราต้องมีนี่ด้วยครับไอเนี่ยตู้ตู้ล็อกเกอร์ด้วยสามคนที่ผมเล็งไว้เพราะว่ามันจ้างได้แค่สามคนเดี๋ยวเราซื้อมาก่อนสามอันนี่ครับห้องเป็นอย่างนี้นี่คือห้องของเรานะผมว่า เป็นชั้นมุมเข้ามุมนี้เลยหนึ่ง สอง สามเยี่ยมล็อกเกอร์ตรงนี้แล้วก็ชั้นเข้านี่ได้ไหมวะได้อยู่มั้งเอาเข้านี่ได้ไหมได้เยี่ยมผมว่าตรงโซนนี้เอาเป็นโซนเพาะปลูกมันได้กี่อันไม่รู้ครับเดี๋ยวให้นับสวยไหมวะไม่สวยเอาใหม่เอาล็อกเกอร์เข้าก่อนลองดูแล้วมันยังกดได้ไหมวะเนี่ยไม่นึงนะถ้าเอาล็อกเกอร์วางนี้ชั้นวางนี่ล็อกเกอร์เข้าได้ไหมได้โอเคอย่างนี้สวยกว่าเออผมว่าได้แล้วก็ตรงนี้ปลูกแล้วก็ตรงนี้แพ็คอาจจะต้องซื้อที่แพ็คมาสักหนึ่งอันไม่ก็สองไปเลยครับครับเดี๋ยวเราไปซื้อที่แพ็คก่อนนะที่แพ็คมันเท่าไหร่วะสวัสดีครับผมผมว่าจะมาขอซื้อนี่หน่อยนะกระถางต้นไม้นะนี่ครับผมว่าจะปลูกสักเท่าไหร่ดีวะแปดไหมอันนี้ทำการสั่งกันยังไงผู้อย่างนี้ไม่รู้ครับเราเอาแพงไว้ก่อนไอ้เหี้ยแพงจังวะเออโหแพงมากแล้วก็ แอล อี ดี Grow ทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้นอันนี้ห้อยไว้เฉยเหรอแล้วก็ต้องมีราวด้วยครับแปดอันโหแค่นี้ก็เป็นพันแล้วว่ามึงแพงจังอะแล้วก็ Packing Station เอ็ม เค สอง ครับเอามาสักสองอันสวัสดีครับเฮียขอจ้าง employee หน่อยได้ไหมเออมันเดี๋ยวนะมันค่าแรกเข้าเท่าไหร่วะเอา Botanist ก่อน Storage Unit หนึ่งพัน เอาเลยมาเอ่อ Chemist มาพันหกเลยเหรอน้อง เจ็บหนักเลยกูเหลือตังค์สามร้อยตำรวจมาทำเฮียอะไรกันอะคือฟิลแล้วนี่ว่ะ ชิบหายละชิบหายละชิบหายแล้วกูโดนจับปะเนี่ยเฮ้ยอย่านะตำรวจไอ้สัตว์ตำรวจอย่านะไอ้เฮีย เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วหนีเข้าบ้านได้วะ ชิบหายแล้วโดนช็อตไฟฟ้า โอ้ยโดนยิงโดนยิงกูโดนยิงช่วยด้วยช่วยด้วยแอบแอบแอบครับแอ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 บ เอาไอ้เหี้ยตำรวจขับรถตกน้ำไปยังอะยังไม่ไปอีกแต่ประกาศจับหายหายไปแล้วนะไปยังอะ ไปแล้วครับ ยังไม่ไปอีกมึงยังไม่ไปอีกเหรอมึงมายืนที่อะไรตรงเนี้ยตำรวจมันยังไม่ไปครับ ต่อยแม่งดิ ต่อยแม่งเลยนี่ไงสัตว์ไม่ไปสักทีไอ้เหี้ยเออแอบกันแอบกันไอ้เหี้ยป้ายประกาศจับมาอีกตำรวจมันจะไม่เปิดกูใช่ไหมวะอย่าเปิดนะขอร้องไปเลยใช่ปะ เสียงวอครับเฮ้ยแล้วเรารู้ศพตำรวจได้ปะเฮ้ยมีปืนไอ้เหี้ยเอาละมึงห้าวกูใช่ปะตำรวจกูขอล้างบางมึงแน่วันเนี้ยมึงทำกูอย่างนี้นะไอ้ตำรวจมึงมานี่กูใช่ปะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงโดน เอาไปไหนคนหนึ่งวะเอาปกติมีสองคนเนี่ย ยิงแม่งเลยล้มดิสัตว์เอ้ยยังไม่ตาย เออไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้มันห้าวจริงเลยวะกูได้ปืนละมึงโดนกูละไม่ต้องรอ level up แล้วซื้อแล้วครับซัดแม่งนี่แหละไม่ขายแม่งละยาไอ้เหี้ยล่าตำรวจดีกว่าถ้ามันขายได้แพงนะดูราคาครับอาจจะไม่แพงนะถ้าแพงถ้าแพงน่าจะโกงเกินครับเรามาจัดการคนแรกเลยครับพนักงาน botanist นะครับล็อกเกอร์เดี๋ยวไปเอาล็อกเกอร์ให้น้องกันล็อกเกอร์นี้นะน้องตู้ supply เป็นตู้นี้นี่นี่อันนี้ pod นี้ของน้องนะครับแปด pod นี้นะเข้าใจไหมน้องทำงานดีๆนะ เข้าใจนะแล้วก็น้องนะน้องน้องที่ทำเคมีนะน้องน้องมานี่ อ่าเดี๋ยวพี่ให้ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์นี้แล้วกันเป็นของน้องนะครับแล้วก็ station สอง station นี้นะ น้องทำงานตรงนี้นะครับแค่นี้เลยงานน้องมีแค่นี้นะอ่าน้องครับน้องเดี๋ยวน้องมาทำงานตามพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่กันโอเคครับน้องน้องพร้อมทำงานนะครับคุณน้องเจสซี่ดิอาสนี่ครับเดี๋ยวพี่สั่งงานให้นะตั้งใจฟังนะนี่นี่คือล็อกเกอร์ของน้องนะแล้วก็พี่จะ assign ให้น้องทำแค่ตรงนี้ตามไปนะน้องตั้งใจทำงานกันด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อของมาก่อนแล้วเดี๋ยวเริ่มงานกันเดี๋ยวพี่จะใส่เงินไว้ในตู้เหมือนเดิมตามนั้นนะครับแล้วเหลือ quest ครับเอาเงินไปใส่ตู้ล็อกเกอร์นะเพื่อที่ให้เขาเริ่มงานเป็นการจ่ายตังค์นั่นเองโอ้โหเงินก็ร่อยหรอซะเหลือเกินนะตอนนี้ไม่เป็นไรครับพร้อมเสมอครับเราต้องจนหน่อยครับลงทุนนะมันคือการลงทุนมันคือการลงทุน ใส่ไปสักหกร้อยแล้วกันตู้นี้ใส่ไปให้สองวันก่อนครับโอเคครับน้องพี่ใส่เงินไว้ให้นะพรุ่งนี้เริ่มงานกันได้โอเคครับตั้งใจทำงานกันนะครับมีอะไรทักบอกพี่ได้เสมอของหมดยังไงก็ทักก็บอกนะเดี๋ยวพี่มาเติมให้ โอเคครับตั้งใจทำงานนะเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนวันนี้เหนื่อยวะได้โอ้ยขายไปสามสิบสองได้เงินมา รวมๆกันนะห้าพันเจ็ดครับห้าพันแปดได้นะวันนี้รวยจะจัดว่ะโอเคครับงั้นสำหรับ part นี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะอัดมานานมากเล่นไปสองวันแรกอัดไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนี้เล่นวันเดียวอัดไปอีกหนึ่งชั่วโมง โอเคครับใครก็รอติดตามได้นะว่าโรงงานเราจะเป็นยังไงบ้างครับใน คลิปหน้านะเจอกันครับบ๊ายบายทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเจอกัน